สวัสดีค่ะ พบกับครูมัดซีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูมัดซีก็นำเพลงราชสดุดีมาฝากนะคะ ฟังกันเลยค่ะ ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบบาทบง พระทรงศรี พระบาทมงกุฎเกล้า จอมเมาลีทรงปราณีก่อเกื้อลูกเสือมา ทรงอุตสา อบรมบ่มนิสัยให้มีใจรักชาติศาสนา ทรงสั่งสอนสรรพกิจ วิทยาเป็นอาภาผ่องพุทธวุฒิไกร ดังดวงจันทราทิตย์ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มภพ สบ สมัย พระคุณนี้จะสถิตสนิทในดวงหทัยถวยราชไม่คลาดเอ่ย เพลงราชสดุดีนะคะเป็นเพลงที่ใช้ในพิธีการของลูกเสือนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมัดซีนาบอนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ